เอาละสิครับเหมือนว่าทางลีดส์ยูไนเต็ดก็มาแรงเหมือนกันนะฮะเข้าป้ายส่อได้ตัว”โคดี้ กัคโปในตลาดเดือนมกราคมนี้หรือว่าตลาดหน้าหนาวนะครับอืไปคุยไปเจรจาส่วนตัวกันแล้วนะครับอันนี้ทางสื่ออย่าง The Mirror นะครับรายงานบอกว่าทางลีดส์ยูไนเต็ดกลายเป็นตัวเต็งจ๋าเลยนะครับในการคว้าตัว”โคดี้ กัคโปหัวหอกจาก พี เอส วี ไอน์โฮเฟนครับในเดือนมกราคมนี้หรือว่าตลาดหน้าหนาวนะฮะ ต้องบอกก่อนนะว่าแข้งวัย ยี่สิบสาม ปีอย่างกัคโปเนี่ยตกเป็นข่าวกับทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษตลอดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเลยที่ชัดเจนที่สุดก็น่าจะเป็นแมนยูนะครับที่เชื่อกันว่าเหลือเพียงการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเท่านั้นแต่สุดท้ายครับดีลนี้มันก็ไม่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็กัคโปก็อยู่กับ พี เอส วี ต่อมาแถมไม่พอครับในฤดูกาลนี้กัคโปเองก็ยังผลงานยอดเยี่ยมนะครับทำไปแล้ว สิบสอง ประตูกับ สิบ แอสซิสต์จากการลงเล่น สิบห้า นัดแค่นั้นเองนะครับถือว่าโอ้โหระเบิดฟอร์มจริงๆเหมือนกัน แต่ว่าก่อนหน้านี้ครับมีข่าวว่า พี เอส วี อาจจะจำใจต้องขายกัคโปออกมานะเพราะว่าเจอปัญหาทางด้านการเงินเล่นงานอยู่สำหรับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟน ผมว่าไม่แน่ครับกัคโปอาจจะย้ายทีมเลยในเดือนมกราคมนี้ก็เป็นได้นะครับ แต่ว่าล่าสุดครับมีรายงานบอกว่ายุงทองลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยกลายเป็นตัวเต็งจ๋าเลยในเดียวนี้นะครับหลังเหมือนว่าคุยสัญญาส่วนตัวกับนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วและกำลังตกลงค่าตัวกับทาง พี เอส วี อยู่ว่าจะเอาเท่าไหร่แต่ตัวเลขไม่น่าจะต่ำกว่า สามสิบ ล้านปอนด์นะครับสุดท้ายแล้วครับรายงานก็บอกอีกนะว่ากัคโปอยากย้ายมาเล่นที่อังกฤษเป็นอย่างมากและการย้ายไปที่แมนยูเนี่ยก็ดูเป็นไปได้ยากแล้วเพราะอาจจะไม่เสริมใครมากเลยในตลาดเดือนมกราคมนี้หรือว่าตลาดหน้าหนาวสำหรับแมนยูนะครับก็ต้องมาตามดูกันหน่อยแต่เหมือนว่าตอนนี้ทางลีดส์ยูไนเต็ดกลายเป็นตัวเต็งจ๋าเลยที่จะได้ตัว”โคดี้ กัคโปมาร่วมทัพในตลาดเดือนมกราคมนี้นะฮะก็ต้องมาตามดูกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงสำหรับอนาคตของ”โคดี้ กัคโปนะแต่กับแมนยูอาจจะเงียบไปนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเย็นๆแบบนี้ครับชาติปลายวารุ่น